ก่อนหน้านี้เคยดูค่ะ ก็คือเหมือนเราไปที่ weddingfair ชุดเอ่อไปไปที่ weddingfair นะคะ ก็คือมองแล้ว เราก็มองว่าเออ คุณภาพกับยังไม่ค่อยเหมาะสมกับราคาที่เราต้องที่เราจะต้องแบบ เลือกนะคะ จนมาเจอกับที่ฟินาเล่ค่ะ เราก็เลยตกลงที่จะใช้บริการของฟินาเล่ค่ะ ถ้าพูดถึงฟินาเล่นะคะ ก็ต้องนึกถึงชุดแต่งงานอยู่แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือมีชุดแต่งงานหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดเช่าชุดตัดนะคะ หรือว่าจะเป็นเช่าตัดนะคะ ทุกคนก็เอ่อชุดทุกชุดก็คือ ให้ ให้ความเป็นกันเองกับ ทุกคู่บ่าวสาวทุกคู่นะคะ คุณภาพสินค้ากับราคานะคะ ถือว่าเหมาะสมกันมากเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่คือเน้นคุณภาพอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทั้งพี่เกพี่ปาก็คือ เอ่อให้ เขาเรียกว่าความให้เขาเรียกว่าให้ความใส่ใจกับทุกคู่นะคะ ดูว่าคู่ไหนเหมาะสมกับชุดแบบไหน เหมาะสมกับเอ่อชุดแบบไหนนะคะ ภาพพรีเวดดิ้งนะคะ ก็คือทางพี่ปากับพี่พี่เกให้เอ่อแพ็กเกจที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับราคา แล้วก็ชุดทุกชุดนะคะ ที่พี่พวกพี่ๆเขาเลือกให้เอ่อแล้วแล้วก็ตัวแคลรี่เลือกเองนะคะ ก็รู้สึกว่า มันเป็นตัวเข้ากับเอ่อมันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ แล้วก็ พวกพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างทำผมเขาก็พยายามเอ่อพอดีแคลรี่ก็ ไม่ได้ ถนัดการพูดหรือว่าไม่ได้ถนัดที่จะ ถ่ายแบบหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ พวกพี่ๆเขาก็ช่วยแนะนำว่าเออเราต้องทำท่าแบบนี้หรือว่าเราจะต้องทำแอคท่าแบบประมาณไหนค่ะ ซึ่งภาพทุกภาพออกมามันก็โอเคค่ะ แล้วก็เราก็ถูกใจมากเวลาเราเลือกภาพแล้วก็ เลือกแทบจะไม่แบบ แทบจะทุกรูปเลยค่ะ คือการบริการนะคะ พวกพี่ๆเขาก็จะช่วยเลือกแบบเหมือนเรียกก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ค่ะ ก็พอถามพี่ๆเขาก็จะให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็ช่วยเลือกว่าเรา ควรจะเหมาะกับแบบไหนนะคะ อย่างอย่างบางทีลี่ชอบอย่างเสื้อแขนยาว แต่ว่าบางทีเราไม่สามารถ เอ่อในสรีระของเราไม่สามารถจะใส่เสื้อแขนยาวให้ได้ แต่ว่าพี่ๆเขาก็แนะนำว่าเออเราควรจะเลือกในรูปแบบที่จะเป็นแบบนี้มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำให้ภาพที่ออกมามันเหมาะสมแล้วก็สวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะ แคลรี่นะคะ ก็คือจะมาใช้บริการที่ฟินาเล่นะคะ ประมาณปลายพฤศจิกายนนี้ก็จะแต่งงานแล้วนะคะ เรามาใช้มาใช้บริการที่นี่นะคะ ตั้งแต่พรีเวดดิ้งจนถึงชุดแต่งงานนะคะ ชุดแต่งงานที่นี่นะคะก็ สวยทุกชุดเลยค่ะ แล้วก็พี่พี่ๆที่เอ่อที่ร้านนะคะ ก็คือบริการดีมากค่ะ เอาน้ำเอาทุกอย่างมาเสิร์ฟให้นะคะ แล้วก็ เคยมาทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือทุกอย่างก็คือพี่บริการดีมากค่ะ ทั้ง เอ่อตอนไปพรีเวดดิ้งนะคะก็คือ พี่ช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะ แล้วก็ช่างภาพก็คือเป็นกันเองสุดๆนะคะ ก็ยังไงก็คือฝากที่นี่เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากแนะนำนะคะเอ่อพวกพี่ๆหรือว่า คู่บ่าวสาวที่จะมาเลือกใช้เอ่อชุดแต่งงานนะคะ ก็ขอแนะนำฟินาเล่อยู่ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ไว้สักที่หนึ่งนะคะ ที่นี่คือเน้นเอ่อคุณภาพแล้วก็การบริการที่ดีเยี่ยมค่ะ
ขอบคุณมากเลยลูกขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
ตาเธอคนนี้
ฝากขอบคุณคุณปิงด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยววันนั้นมาเจอ
ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ
ใช่ แล้วก็วันที่สิบสามคืนชุด
ไม่ว่าอยู่แห่งไหน
ต้องคืนวันที่สิบสามนะลูกเพราะพี่ฝากเป็นคิวฉันนี้คือแทรกไปเลย
ดังเรามีสายใย ผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคน
อันนี้สองที่นี่สองอันเลย้
นี
เดี๋ยวพี่ไปทำเอกสาร
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
เออใช่ใช่
ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้
อันนี้บัตรหนูลูก
เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
ไม่หนูก็บอกว่าคุณปาเป็นลูกค้าใช่
รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอ นิรันดร์ แค่มีเราวันนี้
อันนี้ของลูกสาวเก็บไปก่อน
จะร้อนหนาวสักเท่าไร เมื่อใจมีความรัก จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูผาสูงชัน ลำ